What <laughs> อะไรวะหน้า ตั้งใจจะดูสายรุ้งนะครับ เมื่อกี้ซูมแบบซูมดูสายรุ้งเลยอะ เออ เจอแต่บั๊กนะครับ แบบนี้ เอาแล้ว แล้ว เอาแล้วขึ้นยังไงอะ เอา เอา เอาแล้วผมขึ้นยังไงอะ <laughs> ไอ้หนุ่ม เอ็งก็ขึ้นไม่ได้เหรอ เอาแล้วมันขึ้นยังไงนี่ <laughs> เหลือเชื่อดีแฮะ เออ <laughs> หัวจะปวดผมบอกเลย ตอนนี้อยู่ในโหมด hardcore นะครับ นะ โหมด hardcore นะครับ เฮ้ย รีเกมแป๊บ โอเค มา เอ้า หัวจะปวดว่ะ รอบที่สามโอเค นะ กว่าจะได้มากว่าจะได้ขึ้น กว่าจะได้ตี <laughs> พลังกล่องน่าจะเท่ากันนะครับ กับโหมดปกติ ห้าร้อย คิว ที นะครับ อย่างนี้เนี่ย โหมด hardcore น่าจะตีไวกว่าปะ เพราะว่าสัตว์เลี้ยงมันคูณสองนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะ อ่ะ boost น้ำยาหน่อยนะครับ damage คูณสาม โอเค คนก็มีฮิวกันเยอะนะครับ ตัวยักษ์กันเยอะ damage ก็น่าจะเยอะกันอยู่นะครับ แต่ดูพลังที่ลดไปนะครับ โอ้โห ขอย้ำนะครับ นี่แค่กล่องแรกนะครับ พลังแค่ ห้าร้อย คิว ที แล้วกล่องหลังๆนะครับ หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน สองพันห้าร้อย นะครับ ว้าว ทางสะดวกเลยนะครับ เหมือนจะตีแตกกันหมดแล้วนะครับ โอเค โคตรดี วิธีแก้นะครับ แค่ย้ายเซิร์ฟเท่านั้นเลย นะ <laughs> อ่ะ ฟังไปด้วยแล้วกันนะครับ มีอยู่เจ็ด billion ไม่น่าจะพอนะ อ่ะไป ยาวๆ ขอ mythic ตึงๆ นะ ตึงๆ เป็น rainbow อ่ะ ขอตึงๆ โอ้โห สองหน้า epic เพียบ โอ้โห ไม่มี mythic เลยวะ โอ้โห สาภาพ สาภาพเกิน อื้อหือ เปอร์เซ็นต์มันไม่เท่ากันเหรอ เออ <laughs> มันต้องอย่างนี้ดิ เฮ้ย ทำไมภาพมันเงาๆจังอะ แบบเหมือนแสงสะท้อนนะครับ ดูดิ โอ้โห mythic ตัวเดียวเองเออ ผมไปกี่ตัวนี่ เจ็ดสิบสองตัวนะครับ mythic ตัวเดียว โอ้ เหลือเชื่อ เหลือเชื่อจริง โอ้โห เละเทะ <laughs> อุตส่าห์หนีมาจากโหมดปกตินะครับ hardcore คือแบบเกลือกว่าอีก อือหือ อ่ะผมจะไม่ตัดเลยนะ ผมจะให้ดูเต็มๆเลยว่ามันเกลือขนาดไหนนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบตัว mythic สองตัวนะครับ โอ้โห เออ เออ มันต้องอย่างนี้ดิ เออ เฮ้ย เฮ้ยเอ้ย mythic rainbow ว่ะ เฮ้ย มันมารัวๆเว้ย เฮ้ย <laughs> มันต้องให้บ่นนะ มันต้องให้บ่น เหลืออีกหก billion นะครับ เออ แล้ว Legendary ผมได้เก็บไว้ไหมเอ่ย ที่เป็น rainbow นะครับ ไม่ได้เก็บ โอ้โห เสียดายเลย อ่ะ เก็บเอาไว้นะครับ สุ่มต่อเลยพ่อหนุ่ม ขอตึงๆนะ Legendary Rainbow ตึงๆ Mythic Rainbow ตึงๆ นะ ตึงเปรี้ย โอ้โห mythic คู่มาสองรอบติดนะครับ โคตรดี เนี่ยดูดิ มันชอบมาคู่นะ เออ ของดีจัดๆ โอ้โห very good มันมารัวๆเลยเว้ย เฮ้ย เออ ดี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  <laughs> แจ๋ว อ้าว เงินหมดแล้วเออ อ๋อฮอเหลือเวลาส่งอีกตั้งเยอะนะครับ อีกยี่สิบนาที ตู้ daycare ได้หรือยัง ไปดูแป๊บนะครับ ได้ปะโอเค ได้มาเท่าไหร่ หนึ่งจุดสาม million โอเค <laughs> ต่อชีวิตได้อยู่นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ขอ mythic rainbow ตึงๆ legendary rainbow ตึงๆ โอเค รอบนี้หมดแล้วหมดเลยนะครับ <laughs> ไม่มีสำรอง <laughs> นี่คือสิ่งที่ได้มานะครับ mythic ที่แตกมาเป็น rainbow นะครับ กี่ตัวเอ่ย ไหนอะ อ๋อ นี่นี่นี่ สองตัวนะครับ และก็ที่แตกมาเป็น golden เนี่ย ห้าตัว แล้วก็ที่เหลือนะครับ ตัวธรรมดา เยอะเชียว อ่ะ ไปรวมแป๊บนะครับ อย่าแตกเด้อนะ โอเค โอ้โห ตัวเดียวเองเออ <laughs> เหลือเชื่อ เกือบลืมไปเลยนะครับ ตู้ daycare ยังไม่ได้เอาใส่เลี้ยงใส่ไปเลยนะครับ อ่ะ ใส่ไปเลย ตัวเมื่อกี้นะครับ ที่ได้มา สามตัว แล้วก็ของเก่านะครับ อีกเจ็ดตัว จะได้หน่วยเงิน Clover Coin มาอยู่ในช่วง สองร้อยแปดสิบเก้า ล้านนะครับ ไปจนถึง ยี่สิบแปดจุดหก billion ขอเลยนะ พรุ่งนี้เช้าอ่ะ ขอสัก สิบ billion ขอแบบจุกๆเลย เจ้ามิมโบออกไปแล้ว สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตัวนะครับ เออ น้อยจัด โอเค แล้วก็ เออ แยกย้ายกันนอนครับ มาสุ่มพรุ่งนี้เช้าอีก หนึ่งรอบ สองรอบ นะ ไป นอนนอนนอนโอเค ไป และก็ต้องฟาร์มไปด้วยนะครับ เพราะว่าเงินมีน้อย เนี่ยเนี่ยดูดูดู ดูภาพนะครับ ในโหมด hardcore คือแบบ เออ เงาฉ่ำเลยนะครับ ภาพอย่างสวยเลย อ่ะไป สุ่มนะครับ เหมือนเดิม ขอ mythic rainbow ตึงๆ legendary rainbow ตึงๆ นะ <laughs> ตึงเปรี้ยโอเค และนี่คือสิ่งที่ได้มานะครับ Legendary Rainbow นะครับ อันนี้ทั้งสามรอบเลยนะครับ โอ้โห มาแค่นี้เองเออ และก็ Legendary Golden Shiny นะครับ สองตัว Mythic Golden นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้น่าจะสองรอบนะครับ และก็ Mythic ธรรมดานะครับ โอ้โห เข้มจัด <laughs> Secret ไม่มาเลยนะครับ Secret Hardcore <laughs> เข้มจัดของจริง เอาหมดแล้วเว้ยอันนี้เจ็ดตัวนะครับ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เอาที่เด้อนึกว่าแตก มันจะได้กี่ตัวนี่ ตัวเดียวอีกปะโอ้โหถามจริงเออตัวเดียวนะครับ อันนี้สองรอบนะครับ ขอย้ำนะครับสองรอบ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับเอ่อ Giant Rainbow Event นะครับในโหมด Hardcore ก็อย่างทิ้งไปเลยนะครับสุ่มไปสามรอบนะครับ เข้มจัดจัด เงินเหลืออยู่อีกเจ็ดร้อยสี่สิบล้านนะครับสุ่มครั้งหนึ่ง หนึ่งจุดสอง ล้านนะครับ สุ่มได้ไม่เยอะแน่นอนนะเดี๋ยวค่อยไปฟาร์มเพิ่มแล้วกันนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปละบาย